รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
สนับสนุนการเดินทางโดยททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปตท.คิดเพื่ออนาคตและทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนไทย ฉลาก SCG Green Choice คุณเลือกเพื่อโลกได้ สวัสดีค่ะ Welcome to Travel Documentary Top of Thai. I'm your host Tulip Nak Sompop Lao. This episode we are in Bangkok, and I would say that the place we are taking you to is one of the most important and probably the biggest museum in Thailand. Is the National Museum. This is a place where you can learn almost everything about Thailand. The history, the existence of Thai alphabet, a lot of things in the palace in the past, or even the very old ancient set of bones that they discover, prehistoric time. It's a lot of interesting things, a lot of details and arts and craft and many, many things. So be prepared to spend a whole day here if you're really interested in history or all this handcraft and all the ancient stuff. Be prepared to spend the whole day here. อันนี้นับได้ว่าเป็นไฮไลท์ของห้องนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับสำหรับพระที่นั่งองค์นี้นะครับเขาเรียกว่าพระที่นั่งบุษบกเกรินวังหน้านะครับก็จะมี ประวัติว่ามีการสร้างมาตั้งแต่ช่วงที่สมเด็จกรมพระราชวังบวรสุรสิงหนาถนะครับเป็นผู้สร้างพระราชวังวังหน้านะครับเป็นผู้สร้างเอาไว้สำหรับ เสด็จออกว่าราชการรวมถึงออกขุนนางต่างๆแต่เดิมเนี่ยบุษบกองค์นี้อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีการขยับขยายมาแล้วก็สร้างอาคารหลังนี้คลุมมาทีหลังจะเห็นได้ว่าตัวลวดลายครับจะเป็นความพิเศษก็คือใช้
อ๋อ อ๋อค่ะ
มีคติเกี่ยวกับ ไตรภูมิอยู่ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าตัวฐานนะครับจะมีด้านล่างเนี่ยจะเป็นยักษ์เนาะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นครุฑ
อืม
ส่วนเหนือขึ้นไปจะเป็นเทพพนมก็จะแสดงให้เห็นว่าแต่ละชั้นเนี่ยครับยักษ์จะอยู่ด้านล่างสุดอยู่แล้วแล้วก็เทพพนมก็จะอยู่สูงขึ้นไป
อ่า แต่เขาพนมทุกคนนะคะทุกองค์เขาพนมหมด
ใช่ครับแต่ว่าจุดสังเกตจะอยู่ที่ตรงหน้าเขาก็จะเห็นยักษ์ก็จะมีเขี้ยวเนาะแล้วก็ครุฑก็จะมีจะงอยปากแล้วก็เทพพนมก็จะเป็นเทพเลยนะครับ
ตรง ตรง
ก็จะเป็นที่ประทับเสด็จออกว่าราชการของวังหน้านะครับแล้วก็ องค์นี้เนี่ยชื่อว่าบุษบกเกรินเนาะเกรินก็คือส่วนที่ ยาวออกมาจะทำให้ตัว พระที่นั่งองค์นี้ครับจะมีความแบบโค้งสวยงามื
อ ม
ขึ้นนะครับ
คำว่าเกริ่นคือ
ใช่ครับตรงนี้ลักษณะเนี่ยจะทำให้ตัวฐานเนี่ยครับจะเป็นคล้ายๆกับเรือ
อ๋อ
ก็คือจะมีหัวมีท้าย ในส่วนนี้นะครับเราเรียกว่ามุกสันเนาะการจัดแสดงเนี่ยก็จะเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับวังหน้าเฉลิมพระเกียรติวังหน้าแต่ละรัชกาล
อ
ครับก็จะเป็น
ืม
มีพระแท่นที่ใช้ในเกี่ยวกับวังหน้าหรือว่าพระโทนที่ใช้สำหรับวังหน้าครับ อันนี้เป็นวังหน้าพระองค์สุดท้ายกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ ครับก่อนที่ หลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ที่วงคตลงในปี 2428 ก็มีการยกเลิกตำแหน่งวังหน้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นตำแหน่งสยามมกุฎราชกุมาร ครับต่อไปเราจะเข้าสู่พระที่นั่งพิมุขมณเฑียรนะครับก็จะโชว์เกี่ยวกับราชยาน ราชยานเนี่ยจะแตกต่างจากราชรถพอสมควรเพราะว่าจะเห็นได้ว่าตัวราชยานนะครับจะใช้ตัวคนแบกแต่ราชรถเนี่ยจะมีล้อจะใช้ลากเนาะมันจะแตกต่างกันตรงนี้องค์นี้จะเป็นพระที่นั่งราเชนทรยานนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นพระที่นั่งราเชนทรยานน้อย
อืม
เล็กลงไปกว่า อย่างเดี๋ยวห้องนี้ครับจะ ชวนให้ไปชมพระวอด้านหลังเนาะพระวอเนี่ยจริงๆเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับเป็นพาหนะสำหรับฝ่ายในฝ่ายในก็คือผู้หญิง
อ่า
ก็จะเห็นได้ว่าตัวพระวอเนี่ยครับเขาจะมีม่านเนาะ
อ่าอันนี้
ม่านปิดอยู่โดยรอบเพราะว่าเวลาฝ่ายในท่านเสด็จประพาสที่ไหนเนี่ยก็จะต้องมีการปิดม่านไม่ให้คนเห็นเนาะแต่ว่าต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์หรือว่าพระวอองค์นี้ครับก็มีการใช้สำหรับสมเด็จพระมหาสมณเจ้าก็คือพระ ถึง2พระองค์นะครับต่อมาเนี่ยก็จะมี การซ่อมแซมแล้วก็เอามาใช้สำหรับอัญเชิญพระสรีรางคารของเจ้านายฝ่ายในถึง2พระองค์เลย เพราะฉะนั้นหลังจากที่เดิมเนี่ยเขาเรียกว่าพระวอช่อฟ้าเนี่ยก็เลยมีการออกหมายรับสั่งใหม่ว่าให้เรียกว่าพระวอศรีวิกาการสีก็คือสีครับการจนะแปลว่าทองวอสีทอง
อืมอย่างนี้ต้องใช้กี่คนแบกอะค่ะ
คนแบกเนี่ยแล้วแต่ขนบเพราะว่าถ้าขนบแต่เดิมเนี่ยอาจจะเป็นแค่4คน แต่ว่าถ้าดูตามภาพอะครับเขาจะมีเชือกผูกแล้วก็ใช้คน8คนในการหาม อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูคร่าวๆบนพระที่นั่งองค์นี้กันครับ
อันนี้คือตามหลักแล้วก็น่าจะเป็นห้องบรรทมถูกไหมคะ
ใช่ครับ
พอเดินขึ้นมา
การจัดแสดงอะครับเราจัดแสดงเครื่องใช้ต่างๆในราชสำนักเนาะก็จะมีอันนี้เป็นองค์ประธานนะครับแล้วก็จะมีการจัดแสดง
อุ้ยสวย
พระที่นั่ง หลายๆแบบให้ดูก็คือแบบไทยแล้วก็แบบที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกเข้ามาแล้วอย่าง พระที่นั่งหรือว่าพระเก้าอี้นะครับเขาเรียกพระเก้าอี้แล้วเขาไม่เรียกพระที่นั่งละก็จะเห็นได้ว่ามีการใช้ตราสัญลักษณ์เนี่ยสามารถระบุได้ว่าเป็นเก้าอี้ของใครอย่างเช่นอันเนี้ย
อ่า
วปรก็อาจจะเป็นของรัชกาลที่6ส่วนนี้ก็จะเป็นของรัชกาลที่4จะมีตรามงกุฎอยู่ตรงกลาง
อืม
บางคติเราจะเห็นได้ว่าในภาพถ่ายของเจ้านายสตรีในสมัยโบราณนะครับเขาจะถ่ายรูปคู่กับเก้าอี้แบบนี้
อืม
ท่านจะยืนค้ำกับตัวพระเก้าอี้
อืม
ก็จะเป็นรูปแบบความสวยงามยุคใหม่ในช่วงรัชกาลที่4เป็นต้นไป อย่างห้องนี้ครับธีมจัดแสดงหลักเนี่ยอยากจะให้ ทางผู้เข้าชมครับได้รับบรรยากาศว่าเป็นที่ประทับก็คือเป็นห้องบรรทมเพราะว่า แต่เดิมครับตัวอาคารหลังนี้มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นที่บรรทมห้องบรรทมของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถวังหน้าพระองค์ที่1นะครับ
อืม
อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีหลักฐานอีกว่านอกจากพระองค์นั้นแล้วเนี่ยยังมีพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เคยเสด็จมาบรรทมที่นี่นะครับรวมถึงกรมพระราชวังบวร วิชัยชาญด้วยนะครับ ในส่วนของอันนี้นะครับเป็นวัตถุ ชิ้นที่ค่อนข้างสำคัญที่อยู่ในตัววังหน้าเลยก็คือ ตัวพระแท่นที่บรรทม ครับองค์นี้เนี่ยแต่เดิมนะครับเคยตั้งอยู่ในพระตำหนักแดงที่เราผ่านมานะครับก็เป็นสมบัติของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราพระบรมราชินีในรัชกาลที่2นะครับก็จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะมีการแกะสลักตัว ที่ประทับเนี่ยครับเป็นลวดลายจีนนะครับแล้วก็จะมีการกั้นพระวิสูตรก็คือมุ้งเวลาการใช้งานจริงครับจะมีการลาดพระที่ก็คือปูเบาะเคยมีผู้เข้าชมบางคนมานี่ถึงกับก้มลงกราบกับ แท่นเลยอันนั้นคือขนลุกมากเพราะว่าเขาอินมากว่า
อืม
มันเป็นบรรยากาศห้องที่ประทับจริงๆนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นชิ้นสำคัญเหมือนกัน ก็จะเป็นบานประตูมุก วัดบรมพุทธาราม
อันนี้คือบานประตู
ใช่ครับเป็นบานประตูมุก
แต่ยกมาไว้ตรงนี้
ถูกต้องวัดบรมพุทธารามเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นบานประตูที่รอดพ้นจาก สงครามการเสียกรุงครั้งที่2ของอยุธยาเนาะก็เป็นมุกที่ใช้ในการเอามาทำบานประตูเนี่ย
อืม อันนี้คือดั้งเดิมเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับก็จะมี การระบุมีการจารึกเอาไว้ว่าสร้างในสมัยรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช้คนจำนวน200คนใช้เวลาประมาณ6เดือนกับ24วันคือระบุอย่างนั้นเลย
อ๋อนี่ไง
อ่านออกใช่ไหมครับอันนี้เป็นอักษรไทยย่อ
พอได้ 6 เดือน
อักษรไทยย่อใช้ในสมัยอยุธยา
ว้าว
ก็เลยจะเป็นหลักฐานชั้นดีที่สามารถระบุได้ว่าตัวบานประตูมุกเนี้ย สร้างในสมัยอยุธยาแน่นอนอยุธยาตอนปลายซึ่งช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย ตัวบานประตูนี้ครับถูกเอาไปใช้เป็นบานประตูของหอพระมณเฑียรธรรมในพระบรมมหาราชวังด้วยนะครับ
อืม
คราวนั้นเนี่ย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยท่านไปเห็นท่านก็เลยมีพระดำริสั่งให้สำนักช่างสิบหมู่เนี่ยจำลองบานประตูขึ้นมาใหม่ แล้วเอาบานจำลองนั้นนะครับไปติดแทนแล้วก็ถอดตัวบานที่เป็นดั้งเดิมมาเก็บรักษาไว้ที่นี่
ไปใช้แทน จะได้มารักษา
ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นองค์ดั้งเดิมเนาะ
เพราะว่าถ้าใช้งานทุกวันเดี๋ยวจะสึกหรอใช่ไหม
ใช่ใช่สำคัญมากอันนี้
เฮ้ยสุดอะอันนี้นะอันนี้คือแบบ
เป็นเหมือนกับ หลักฐานที่แบบ สุดยอดจริงๆครับ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
Gulf Powering the future, empowering the people. ฉลาก SCG Green Choice คุณเลือกเพื่อโลกได้
สำหรับอาคาร มหาสุรสิงหนาถหลังนี้นะครับก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณอุ๋มไปดูตัวหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นถึง ความ พิธีกรรมหรือช่วงเวลาหลังความตายว่าเราจะมี การปฏิบัติอย่างไรสิ่งที่เราเดินผ่านมาเนี่ยครับก็จะส่วนใหญ่จะเป็นของที่ใช้ในชีวิตประจำวันของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์
ที่ค้นพบในไทยเหรอะคะ
ถูกต้องครับก็จะเป็นของอุทิศในหลุมศพบ้างนะครับเพราะว่า อธิบายก่อนว่าก่อนประวัติศาสตร์ก็คือยุคที่ยังไม่มีการใช้ตัวอักษร
อืมค่ะ
นะครับก็แล้วก็ยังไม่มีคติเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นเมืองโดยทั่วไปทั้งสิ้นเลยใช่
เป็นความเชื่ออะไรก็ว่าไปเนาะ
สำหรับ โครงกระดูกตรงนี้นะครับก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ
อันนี้คือเอาเขามาจากไหน
อันนี้นะครับจะเป็นการขุดค้นยุคเริ่มแรกของโบราณคดีเลยอยู่ที่บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเรา
อ่า
สามารถศึกษาได้แล้วนะครับว่าตัวโครงกระดูกอันนี้เนี่ยเป็นโครงกระดูกของผู้ชายนะครับ แล้วก็ตายในช่วงอายุ 35-40 ปี
อันนี้คือ original เลยเนาะที่เห็นเนี่ย
ถูกต้องใช่นะครับก็เรารู้โรคของเขาด้วยว่าเขาตายเพราะอะไรจากกระดูก โรคกระดูกเสื่อมกับโรคฟันผุ
โอ
คือคนสมัยก่อนต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องการรักษาวิวัฒนาการเกี่ยวกับยาเนี่ยครับเขายังไม่ได้ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
้ มันไม่มี
อายุ 50 เนี่ยถือว่าแก่ที่สุดในยุคนั้นแล้วนะครับ
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าในภาพเนี่ยครับก็จะมีการอุทิศเครื่องอุทิศเอาไว้ใช้ในช่วงหลังความตายด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าตัว วัตถุชิ้นนี้ครับเขาตัด ตัวหน้าดินเนี่ยขึ้นมาทั้งผืนเขาไม่ได้เอากระดูกขึ้นมาวางเป็นชิ้นๆนะครับ
อืม อืมอืม
อันนี้เนี่ยเป็นการรักษาสภาพโครงกระดูกให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด
ดินนี้ก็คือดินจากกาญจนบุรีตรงที่พบ
ถูกต้อง
อ
เราตัดมาเลืยมันเป็นหลักการทางโบราณคดีในยุคแรกๆนะครับซึ่งเรามีความร่วมมือกับประเทศเดนมาร์กช่วยกันขุดก็จะมีนักโบราณคดีคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์สุดแสงวิเชียรนะครับหรือว่า
ม อืม
อาจารย์ศาสตราจารย์ชินอยู่ดีนะครับ ลำดับต่อไปเนี่ยเราจะเข้าสู่ยุคที่เริ่มมีหลักฐานแล้วนะครับชื่อว่ายุคทวารวดีเนาะ
ค่ะ
ทวารวดีเนี่ยแม้จะมีการพบอักษรบ้างแล้วแต่ว่าก็เป็นการรับอิทธิพลด้านรูปแบบอักษรเนี่ยมาจากอินเดียนะครับ
อืม
ก็จะเห็นได้จาก เราจะเห็นเหรียญที่มีการจารึกคำว่าทวารวดี
อืม
นะครับอย่างอันนี้ นะครับก็จะเป็น เหรียญ ที่มีการคำจารึก คำว่าศรีทวารวดีสวรปุญญะ ก็แสดงว่า
ที่เห็นเป็นตัวหนังสืออยู่ตรงนั้นนะคะ
ใช่ครับก็แสดงถึงว่าตัวทวารวดีเนี่ยมีตัวตนจริงๆในแง่ของประวัติศาสตร์
อืม ศตวรรษที่12
ใช่ครับ
จังหวัดราชบุรี
นอกจากในแง่การเมืองแล้วเนี่ยยังมีศาสนาต่างๆเนี่ยที่เข้ามามีบทบาทในยุคของทวารวดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนา หรือว่าศาสนาฮินดูก็เข้ามาด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว มีสถูปขนาดเล็กก็ยังมีการจารตัวอักษร
อืม
เป็นสถูปอุทิศ อย่างชิ้นนี้ครับมีความสำคัญเพราะว่า แสดงให้เห็นถึงการรับอิทธิพลจากอินเดียอย่างชัดเจนนะครับในยุคแรกๆของพุทธศาสนาเนี่ยเขาไม่นิยมการสร้างพระพุทธรูปเขานิยมสร้างรูปสัญลักษณ์นะครับซึ่ง
อืม
ธรรมจักรเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่แสดงถึงเหตุการณ์พุทธประวัติตอนที่พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมเทศนา พระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าพระองค์ทรงสั่งสอนเทศนาเนี่ยก็ถือเป็นการเผยแพร่พระธรรมเปรียบดั่งกงล้อของล้อเกวียนนะครับ
อืม ที่มันจะหมุนไปเรื่อย
ที่มันจะหมุนก็จะเห็นซี่ใช่ไหมครับถ้าเห็นซี่แสดงว่าหมุนอยู่สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้คืออะไรคืออริยสัจสี่คือกฎความจริงของธรรมชาตินะครับแต่ว่าความสำคัญของตัวธรรมจักรองค์นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่านอกจากจะเป็นลวดลายที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะอินเดียแล้วเนี่ยเขายังมีการจารึกตัวอักษร
ๆอืม
อยู่บนตัวธรรมจักรและก็เป็นการกล่าวถึงอริยสัจสี่อย่างชัดเจนนะครับ
อันนี้คือไฮไลท์ของชั้นหนึ่ง
ถูกต้องเลยครับก็อันนี้นะครับเป็นพระพิฆเนศสี่พระกรนะครับซึ่งโดยประวัติเนี่ยระบุว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยได้มาจากที่ชวาที่จันทิสิงหสารีนะครับ
ชวาก็คืออินโดนีเซียใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวองค์พระพิฆเนศเนี่ยจะทรงประทับนั่งนะครับแล้วก็ บางคติเนี่ยกล่าวว่าพระองค์เนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งอุปสรรค งงไหมครับว่าเทพเจ้าแห่งอุปสรรคคืออะไร
คือจะได้ผ่านอุปสรรคไปได้ไหม
ใช่ครับเวลาเราจะขอพรท่านเนี่ยขอให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ซึ่งท่านอาจจะประทานหรือไม่ประทานก็ได้หรือบางคนเนี่ยเวลา ไม่ชอบใครเนี่ยจะขอให้คนนั้นมีอุปสรรค
อืม
ก็ได้เพราะว่าอยู่ที่ว่าคนนั้นจะขออะไรนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นเทพเจ้าแห่งอุปสรรคและยังเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จด้วย
อืม
นะครับ รวมถึงอย่าง พระคเนศองค์นี้นะครับจะเห็นได้ว่าท่านประทับอยู่บนหัวกะโหลก คือพระคเนศเนี่ยมีอีกนามหนึ่งว่าคเนศวรคเนศวรเนี่ยหมายถึงคณะบวกอิศวร อิศวรแปลว่าผู้เป็นใหญ่
อืม
ผู้เป็นใหญ่แห่งหมู่คณะ
อืม
ผู้คณะเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ดูแลภูตผีเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยจะ
อื ม
นั่งอยู่เหนือความตาย
แต่เราไม่ค่อยได้เห็นปางที่
ใช่ครับปางนี้พิเศษมาก
มีกะโหลก
ใช่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพบส่วนใหญ่จะเป็นการบูชาพระคเนศแบบ ท่าทางต่างๆถือขนมเฉยๆใช่
เกี่ยวกับเรื่องพาณิชย์เกี่ยวกับศิลปะอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับแต่ว่าไอ้เรื่องที่เราให้ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปวิทยาการเนี่ยจะมาในสมัยหลัง
อืม
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือพระพิฆเนศเนี่ยครับจะถือว่าเป็นองค์ปฐมบูชาหมายถึงว่า ถ้าท่านจะไปบูชาเทพเจ้าองค์ไหนเนี่ยท่านต้องบูชาพระคเนศก่อน เปรียบดั่งคติพื้นเมืองที่กล่าวว่าพระคเนศเนี่ยครับจะเป็นคติเกี่ยวกับการ บูชาสัตว์ใหญ่ หมายถึงว่าช้างไงครับเพราะว่าตัวท่านเป็นคนเนาะแล้วก็หัวท่านเป็นช้างการบูชาสัตว์ใหญ่ก็ถือว่าเป็นคติดั้งเดิมพื้นเมืองมาก่อนเพราะฉะนั้น
อืม อืม
เวลาคติการบูชาเทพเจ้าองค์ไหนเนี่ยจะต้องบูชาพระคเนศเป็นองค์ปฐมก่อนทั้งนั้นนะครับแล้วก็จะถือเป็น เทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูพระองค์เดียวที่ถือขนมเป็นเครื่องบูชา
อืม
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
ครับในส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นพระมหาพิชัยราชรถ
อันเนี้ยเหมือนเป็นไฮไลท์ที่แอบไว้ข้างในสุดหรือเปล่า
ก็เป็นส่วนพิเศษซึ่งจะเป็นโรงราชรถของเขาเลยนะครับก็จะเป็นส่วนที่สำหรับใช้ของเขาเลยนะฮะเราเรียกว่าพระมหาพิชัยราชรถ
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นบุษบกอยู่ด้านบนนะครับยอดสูงแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวบุษบกเกรินที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก็จะมีการยื่นออกมาเนาะ
อืม มีโค้ง
ใช่ก็จะเห็นได้ว่าตัว ราชรถองค์นี้ครับจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับน้ำก็คือจะเห็นนาคก็คือคล้ายๆกับเรือนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับจะเอาไว้สำหรับประดิษฐานพระโกศ
อืม อืม
ของ พระมหากษัตริย์อยู่ด้านบนนะครับโดยมีประวัติว่าตัวราชรถองค์นี้นะครับสร้างเมื่อสมัยต้นกรุงนะครับในสมัยรัชกาลที่1นะครับ
องค์นี้เลย
ถูกต้องนะครับ
แต่ว่าก็คือมีการดูแลรักษามี maintenance มีอะไรก็ว่าไป
ถูกต้องครับ ก็สร้างพร้อมกัน2องค์ก็คือพระมหาพิชัยราชรถกับเวชยันต์ราชรถองค์นั้นนะครับ
อุ้ยดูใหม่มากคุณสลันเอาจริง
ดูใหม่เพราะว่าเพิ่งมีการใช้งานไปเมื่อตอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ก็เลยมีการ
9ใช่ก็เลยมีการตกแต่ง
ตกแต่งอะไรให้มัน
ให้สมพระเกียรติเนาะ ก็ตัวราชรถองค์นี้ครับก็มีการใช้ กับพระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่5เลยนะครับพระมหาพิชัยราชรถแต่ว่าถ้าช่วงเวลาไหนที่ตัวราชรถนี้เกิดชำรุดเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเวชยันต์ราชรถ
เป็นสำรอง
ทดแทนสำรองแล้วก็จะมีการ
คืออยู่ต้องไปตรงนู้นเหรอ
ใช่แล้วก็จะมีการออกพระนาม ตัวราชรถนั้นครับว่าเป็นพระมหาพิชัยราชรถ ก็ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นสำคัญมากใครๆมาก็ต้องมาชมตัวราชรถ องค์นี้ครับ มีหลักฐานกล่าวว่าจะต้องมีคนชักจูงครับอย่างน้อยเนี่ย216 คน แล้วก็ที่สำคัญคือตัวล้อเนี่ยครับจะไม่ได้เป็นล้อที่ใช้งานจริงนะเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยจะ
อืม
เยอะมาก12 ตันใช่
ตัน
ก็ด้านล่างครับก็จะมีล้อที่ใช้ในการใช้งานจริงแต่ว่าล้อเนี่ยครับจะใช้สำหรับเป็นประติมาว่าเป็นราชรถเฉยๆส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นใช้
อ๋อ
รถปืนใหญ่มาใช้แทนด้วยว่า เจ้านายบางพระองค์เนี่ยมีพระยศทางทหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้
อ๋อ
รถปืนใหญ่ในการเชิญพระโกศ อย่างในรัชกาลที่9เนี่ยก็ใช้เหมือนกันนะครับก็จะเชิญพระโกศอยู่ด้านบนคือเขาจะถอดตัวปืนใหญ่ออก ก็จะเป็นรถปืนใหญ่ครับ
เอ๊ะแต่ว่าเราใช้อันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
อันไหนครับ
เราใช้
ใช่ครับเขาจะเวียน3รอบด้วยอันนี้ก่อน แล้วก็จะมีการเชิญขึ้นไป
อ๋อ โอเค และอื่นๆนี่คือยังไงอะคะก็คือเป็นที่ใช้ในพระราชพิธีต่างๆเนาะ
ใช้เหมือนกันครับใช้ในโอกาสต่างๆแต่ว่าจะใช้ในงานเหมือนกันหมดนะครับอย่างยานมาศสามลำคาญก็จะใช้เชิญพระโกศสำหรับ ไปต่างๆแล้วก็จะมาเชิญขึ้นเพราะว่าบางทีจะต้องมีการเวียนรอบวัดหรือว่า
อืม อืม
ไปที่จุดอื่นๆนะครับ
ก็คือใบข้างล่างนี้
ใช่ครับใบนี้ก็จะพลิ้วไปทางนี้ ส่วนอันนั้นก็จะพลิ้วมาข้างหน้า
สร้างเวลาใกล้ๆกันถูกไหม
สร้างช่วงเวลาเดียวกันใช่ครับช่วงรัชกาลที่1เหมือนกัน อย่างองค์ พระมหาพิชัยราชรถเนี่ยครับใช้เพื่ออัญเชิญพระสรีรังคารของพระปฐมบรมราชชนกก็คือพ่อของรัชกาลที่1เอาไปถวายพระเพลิงที่สนามหลวงนะครับองค์นั้นเนี่ยก็จะมาก่อน
ออกไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ขับรถไปด้วยกัน ท่องไปตามเส้นทางฝัน ให้มันถึงทุกจุดหมาย อยากไปเที่ยวกับเธอ ได้ไปเจอเพื่อนใหม่